สวัสดีครับรายการเกาะติดการประชุมสภาผู้แทนราษฎรรายการตามดูผู้แทนและการเมืองวันนี้ กับผม Wichit Dittaprasop ครับประปกเกล้ารุ่นที่ 8 ประธานใหญ่องค์การตรวจสอบการใช้อำนาจรัฐอตรกลุ่มพันเอกพิเศษสุบรรณแสงผัดครับ วันนี้เราพบกันวันที่ 20 สิงหาคม 2567 วันนี้ดร.ทักษิณ ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ให้สัมภาษณ์สื่อมวลชนในหลายๆประเด็นครับหนึ่งในนั้นก็คือในเรื่องของคุณสมบัติการที่จะเป็น รัฐมนตรีในรัฐบาลของคุณอุ๊งอิ๊ง และในส่วนของเงินดิจิตอลวอลเล็ต ติดตามรายละเอียดบางช่วงบางตอนเชิญครับ
เรื่องคุณสมบัติที่อาจจะทำไม่ให้ได้เป็นรัฐมนตรีแล้วก็ทำให้
ก็ทุกอย่างต้องเป็นไปตามกติกา คือถ้าสมมติว่าคณะกรรมการ กฤษฎีกา เป็นลายลักษณ์อักษรออกมาว่าผ่านก็คือผ่านไม่ผ่านก็คือไม่ผ่านเพราะไม่งั้นนายกก็อยู่ในฐานะที่ แบบคราวที่แล้วไม่ดี
คนที่สุ่มเสี่ยงนี่ก็คือ
ก็เป็นไปได้อยู่แล้ว
คนที่สุ่มเสี่ยงไม่ให้เข้าไปเลยใช่ไหมคะ
ครับก็สุ่มเสี่ยงก็ไม่ควร ทุกคนก็ควรจะต้องเสียสละเพื่อให้การเมืองต่อเนื่อง
ท่านบอกว่าคนที่จะมาร่วมรัฐบาลก็คือคนที่ช่วยงานรัฐบาลมาตลอดแต่ว่าพลเอกประวิตรการโหวตคุณอุ๊งอิ๊งเมื่อที่ผ่านมาก็ไม่ได้มาร่วมโหวตเลยควรที่จะเข้ามาด้วยไหมคะ
สิลองถามท่านดูสักกันว่าทำไมไม่มาโหวตเนอะ
คุณทักษิณค่ะถามเรื่องโครงการในส่วนของโครงการดิจิทัลวอลเล็ตนะคะอาจจะมีการปรับเปลี่ยนนโยบายไหมเพื่อที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจ
ก็ตอนนี้ท่านนายกกับฝ่ายงบประมาณ แล้วก็ฝ่ายเศรษฐกิจกำลังคุยกันถึงแนวทาง คือความจำเป็นในการกระตุ้นเศรษฐกิจ ต้องมีแน่นอนและต้องทำอย่างเร็วช้าไม่ได้เพราะเศรษฐกิจมันไหลลง ยิ่งไหลลงลึกเท่าไหร่ดึงขึ้นมายากเท่านั้นเพราะฉะนั้นเนี่ยก็ท่านนายกก็กำลัง วางแผนกันอยู่พอหลังจากที่ทำงานได้แล้วคงสั่งการเลยอ่ะ เขาเรียกว่าสั่งการเลย
โครงการนี้ว่าต้องทำต่อไหมคะ
คืออย่างนี้ คำว่าดิจิทัลวอลเล็ตที่ มีอยู่3เรื่องในนั้น หนึ่งก็คือการกระตุ้นเศรษฐกิจ ซึ่งการกระตุ้นเศรษฐกิจเป็นหัวใจสำคัญและต้องทำอันที่สองก็คือเรื่องของการให้ประชาชนได้มีโอกาสเรียนรู้ทางเทคโนโลยี เพื่อจะใช้ประโยชน์ในโอกาสต่อไปข้างหน้าเพื่อจะให้ประชาชนเนี่ยทันรู้เท่าทันเทคโนโลยีอันนั้นก็ต้องทำต่อไป แต่อาจจะความเร่งด่วนอาจจะรอได้ อันที่สามก็คือว่าอนาคต ดิจิทัลวอลเล็ตเมื่อวางไว้แล้วเนี่ยจะสามารถใช้ประโยชน์ กับประชาชนกับประเทศให้ประชาชนกับประเทศกับรัฐบาลเนี่ยติดต่อเชื่อมกันได้ ทางเศรษฐกิจ แล้วก็เป็นช่องหน้าต่างของประชาชนในการทำธุรกิจ ผ่านดิจิทัลวอลเล็ตเนี่ยก็อันนี้ก็ต้องเป็นเรื่องของเทคนิค ที่จะต้องมีต่อไปอันที่สามอันที่สองกับสามเนี่ยรอได้อันที่หนึ่งรอไม่ได้ นะครับแต่รูปแบบ อาจจะอิงเทคโนโลยีบ้างหรือไม่อิงบ้างก็ได้ แต่ต้องถูกกฎหมาย และไม่ให้ขัดแย้งกับ คนที่ เห็นต่างเยอะเกินไป
ท่านจะค่ะกับเรื่องของการประกาศนโยบาย
โครงการอาจเปลี่ยนแปลงแต่การอัดฉีดมีเหมือนเดิม
การอัดฉีดมี เท่าที่เมื่อกี้นี่ผมเดินผ่านไปเห็นนายกคุยกับ ฝ่ายงบประมาณก็บอกว่า ควรจะต้องทำ
เรื่องเศรษฐกิจสำคัญท่านจะมาช่วยในการที่จะ
ก็ช่วยให้คำแนะนำมาแต่ว่าการตัดสินใจเป็นเรื่องของนายกกับคณะรัฐมนตรีแต่ผมให้คำแนะนำได้
ท่านขาเห็นด้วยไหมคะ
ตอบโจทย์กว่าหรือเปล่าครับ
ฮะ
ถ้าเปลี่ยนเป็นแจกเป็นเงินสดจะตอบโจทย์
คืออย่างนี้ ข้อดีของการแจกเงินสดเนี่ยมันเร็ว แล้วก็แต่ข้อเสียของการแจกเงินสดเนี่ย กลัวจะใช้ในสิ่งที่กระตุ้นเศรษฐกิจไม่เต็มที่แค่นั้นเอง นะครับ
ท่านขาหากคุณอุ๊งอิ๊งจะนั่งรัฐมนตรีกลาโหมท่านเห็นด้วยไหม
โอ้คงไม่มั้งครับเพราะว่ารู้สึกว่า เอาแค่นี้ก็หนักแล้ว
แต่ท่านคิดว่าควรจะเป็นทหารหรือเป็นพลเรือนคะรัฐมนตรีกลาโหม
ก็ไม่รู้ครับแล้วแต่กรรมการเขาดูว่ามีใครเหมาะสม อยู่แล้วก็เขาก็ เลือกกันอีกที
กับกองทัพยุคนี้ท่านมองยังไงบ้างคะกับยุคท่านกับยุคนี้
ก็ วันนี้กองทัพก็ สมัยใหม่ขึ้นเยอะนะครับสมัยใหม่ขึ้นเยอะ
แต่จำเป็นที่ต้องนำเรื่องของในอดีตนะคะที่เกิดขึ้นมาเพื่อป้องกันไหมคะ
ก็อดีตก็เรียนรู้ อดีตเป็นสิ่งที่ต้องเรียนรู้แต่ปัจจุบันและอนาคตเป็นสิ่งที่ต้องวางรากฐานไว้ให้ลูกหลานให้ประเทศนะครับ